ไม่จริงค่ะ เด็กพูดช้าเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่นมีการบกพร่องทางการได้ยิน มีพัฒนาการโดยรวมล่าช้า พัฒนาการทางภาษาล่าช้า ขาดการกระตุ้นที่เหมาะสม หรือเกิดจากภาวะออทิสติกค่ะ โดยปกติแล้วเด็กๆจะมีพัฒนาการทางภาษา ทั้งการรับรู้ภาษาและก็การสื่อภาษาเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดนะคะ โดยแรกเกิดเนี่ยเด็กก็จะใช้การร้องไห้เป็นหลัก ถัดจากนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยเด็กจะเริ่มส่งเสียงอ้อแอ แล้วก็จะมีการส่งเสียงหัวเราะนะคะ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มีการเล่นเป่าปากเล่นน้ำลายนะคะ จนพัฒนาเป็นคำพูดที่มีความหมายเมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ปี และเมื่อเด็กอายุประมาณ สอง ปี ก็จะสามารถพูดคำที่มีความหมาย สอง คำติดกันได้ หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนาการพูดขึ้นเรื่อยๆ จนพูดเป็นประโยคเนี่ยได้เมื่ออายุประมาณ สาม ปีนะคะ โดยเด็กที่มีอายุ สิบห้า เดือนแล้ว ยังไม่สามารถพูดเป็นคำที่มีความหมายได้นะคะ เด็กอายุ สอง ขวบที่ยังไม่สามารถพูดคำที่มีความหมาย สอง คำติดกันได้ หรือในเด็ก สาม ขวบที่ยังพูดไม่เป็นประโยค หรือว่ามีพฤติกรรมอื่นๆ ที่ทำให้คุณแม่สงสัยว่าเด็กจะมีเรื่องของภาษาล่าช้าไหม เช่น เวลาที่เราพูดกับลูกแล้วลูกไม่เข้าใจเรานะคะ ไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ ไม่มองหน้า ไม่สบตาค่ะ หากมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็แนะนำให้คุณแม่รีบพามาปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้หาแนวทางการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาต่อไปค่ะ ทั้งนี้ภาวะออทิสติก คือภาวะที่มีการบกพร่องด้านพัฒนาการทางภาษา ร่วมกับพัฒนาการทางด้านสังคม และก็มีปัญหาพฤติกรรมอื่นๆค่ะ โดยเด็กจะแสดงออกโดยการที่มีภาษาพูดล่าช้า ไม่เข้าใจคำสั่ง ไม่มองหน้า ไม่สบตา มีพฤติกรรมซ้ำๆ ชอบเล่นของเล่นซ้ำๆ มีความสนใจที่มีความจำกัดเปลี่ยนแปลงได้ยาก รวมถึงอาจมีการรับรู้ทางด้านประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน การดมกลิ่น การสัมผัส การรับรสเนี่ยผิดปกติในลักษณะที่ไวเกินหรือไม่ก็ช้าเกินค่ะ